แม่ค้ามาตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
มีข้าวเปียกเส้นนี่
เปียกเส้นเปียกเส้นใหญ่ พอแล้ววะสิบสองแล้วบ่สิบเอ็ดแล้วบ่
ยัง
เส้นนั่นนะ
ยัง
อืมจักถุงแหละ พอแล้วบ่ เหลือเขาสอง
โอ้โห นี่เขาสั่งกันเยอะเลยนี่ กี่ถุงนี่สิบเอ็ดถุงเลยบอก
ถึงยาวบอก
ทราบ
นี่ผู้ช่วยก็
อันนี้ข้าวเปียก อันนี้ข้าวข้าว ถ้วยเท่าใดครับ
สวยแล้วเจ้า
ถ้วยละซาว
ครับผมเอาเปียกข้าวเปียกข้าวใส่ไข่เด้อ
เจ้า
ใส่ไข่นี้เท่าใด
เก้าห้า
ซาวห้า
ไอ้ท่านทาก็ใส่เลย
ข้าวเปียกข้าว อ๋อ เพิ่มน้ำข้าวเปียกเส้นหน่อยนึงเออ
เออ
น้ำบะพอ นู่นนู่นนู่นหม้อครับ เติมน้ำแล้ว
นี่น้ำขนมลูกโต ผู้ดี
แข่งหม้อแล้วคุณเด้อ
คุณจาน ลูกโต
ชวนตั้งแต่เช้าไม่ลงมา ลงมาตอนที่มันหมดแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรเรายังมีของที่เราอยาก
สองได้เลย
<laughs>
กินอยู่
ห้าบวกแปด เป็น ห้าจุดสาม
ใช้ไข่ถ้วยหนึ่งแต่ว่า
เออ ห้าบวกแปดห้าจุดสาม อีกเขาถูกหนึ่ง
ผมเอาเหมือนกันถ้วยหนึ่ง
เจ้า
รู้เปล่าว่าร้านนี้จุดเด่นอะไร
คืออะไรพี่
มคุณมองเห็นแล้วแหละ เมื่อกี้
อะไร
เป็นร้านข้าวเปียกที่กินกับ น้ำพริกแคบหมู
อ๋อนั่นน่ะนะ
ใช่
อันนั้นน้ำพริกแคบหมูเหรอ
ใช่
ไปเราไปจะได้กินแล้ว
กินได้ไม่อั้น
อ๋อจริงเหรอ
จริง ก็กิน กินให้หมดนะ
น้ำพริกแคบหมูนะ
พอดีเป็นสิบสามบ่ของอ้ายนะ สิบสามถุงมันบ่
สามโมง
อ่ะพอเล่นบ่
นี่
นั่งในเด้ออ้ายเด้อ
เจ้า
ของบ้านมันจะเอาเอาเส้นบ่เอาเข้า ไว้มีเส้น
โอ้โห
ให้อ้ายใส่แว่นก่อน
ไอ้เส้นเอาเอาเข้ามันบ่
โอ้
เอาเส้นเด้
ลูกค้ายังมีอีกบานเลยรอก่อนแป๊บหนึ่ง ดูแม่ค้าไปก่อน
อืม
ดูเขาตักไปก่อน
อืม อันนี้เป็นเส้นใหญ่ ข้าวเปียกเส้นใหญ่ทำสด
เดี๋ยววางก็เลย เออแล้วขี้ข้านท่าเรา เราบอกว่าเขาเมื่อแล้วขี้ข้านท่า
อ่าแล้วมันตัก คักเด้
หม้อร้อน ลูกค้าเขาก็จะมีข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกเส้น นู่นออกไปแล้วสิบกว่าถุงนู้นฝั่งนู้น ไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่น้องคงอ้ายไหม
ของไอ้นี่เดี๋ยวได้ได้ถุงมือถุงมาลูกจานดิ
ทั้งหมดเท่าใดเลย
สองแสนแปด เพราะว่าถุงหนึ่งมันซาวห้าก็สิบถุงก็น่าจะสิบกว่าถุง
ถ้วย ให้เอาเข้า
คือ โอ้นี่ลงแล้ว อ๋อนึกว่าหมดแล้วนี่ก็เติมก็เติม
ไม่ใช่ละ นี่ตัวเขาอะไรนี่
ใจได้เด้อพอแล้วบ่นับเบิ่งเด้อ มันเหลือไข่มันกายไข่อยู่มันบ่กายที่เนี่ย
แต่หิ้วไปใส่ได้ดิ
นี่ ข้าวปลาต้องโกตรงไหนอะปลาต้องโกหมดแล้วเปล่า
งานอยู่ขนมเนี่ยอ้ายเอ้ย
เดี๋ยวก็ซื้อมาจากร้านอื่น เราอยากได้ปลาต้องโกกันนะ
ร้านอื่นสามพันร้านนี้สองพัน
อ๋อ
ถ้าขายสองพันร้านนั้นสามพัน
อ๋อ ปลาต้องโกยังมีอยู่ป่ะ
บ่แล้ว
เมื่อแล้ว
หมดแล้วเออ บอกแล้วให้รีบลงมา
เราเงินค่ามันกวนให้จ้อยได้ทั้งสามสิบห้า
นี่ข้าวเปียกข้าว มันก็คือโจ๊กนะเนาะโจ๊กกระดูกหมู
อ่า
บ้านเราจะใส่ตับใส่หมูก้อน
ของหนูบ่าวเดี๋ยวจะเอายังไงนี่
เอาเข้าเอาเข้าหนึ่งเส้นหนึ่ง
แต่ที่นี้ก็จะใส่เป็นกระดูกหมูนะ ก็ตอนนี้จะเป็นเลือดหมู จริงๆผสมก็ได้นะ เป็น ข้าวเปียกพริก กากหมู นี่
เจ้า
ผักชีก็เหม็น
เอาเงินให้จ้อยสามสิบห้าพันครับมันกวนแล้วไหม
มีผักชีใบเลื่อย หอมเจียวอ้าวตรงนั้นครบแล้ว ตอนนี้เป็นของเราแล้วมั้งเนี่ยยังยัง
แล้ว
ได้ปะ เนี่ย อ่า
อ่ะ
อ่ะกุ๊กไก่
ของอ้ายใส่ไข่ลวกบ่
ใส่ใส่เจ้า
เอาเขาบ่สองหวะ
ใส่ไข่ใส่ไข่เหมือนกัน
ใส่ไข่เหมือนกันอันนี้ขอลายหน่อยเด้อ
ขออันนี้หลาย
นี่
เลย
อ๋อนี่ก็จะแยกชามกันเลยรู้เลยเนาะว่าซาวห้ากับ
เอาเขาเอาเขาบ่สองบ่ของอ้าย
กับซาว
เอาข้าวเบอร์สองบ่
อ่ะ อ่ะ
ควายเอาข้าวเบอร์สองอ่ะ
อันนี้ของผมบ่
บอกไงยัง
บ่
อ๋อ
ยังยัง
ตอนนั้นมีก็ขายข้าวผัด
ๆครับเราว่าเรามาช้ามีคนช้ากว่าเราครับอาจจะอดกินได้
อืม
ที่
อ๋อถ้าพิเศษ เพิ่มใส่เลือด
อ่ะของอ้าย
โอ้ร้านมันมา
ใส่ไข่เพิ่นของอ้ายก็เอาเขากันเด้อผสม
อ่าข้าวอย่างเดียว
อือหือไข่ลวกกำลังดีเลยเนาะ
ของหอมจักทงเส้นหั่น
นี่
ใส่หอมบ่
อาจารย์จาน เดี๋ยวเราไปกิน ข้าวกันนะฮะเดี๋ยวดูของกุ๊กไก่กัน จะได้ไม่เกะกะร้านเขา
ตรงละเจ้าบ่
อืม
นี่มาแล้ว
โอ้เลือดหมูเลือดหมูของชอบเลยอืม
อ่ะขอบคุณที่ติดตามนะครับกินให้อ้วนตายกับบรรยากาศหน้าร้านข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกเส้นที่
ชอบเลยเลือดหมู
สี่แยกสีหอมอ่าเซ็นเตอร์พอยต์
เออ
ของอันนี้บ่
ชามหนึ่งห้าสิบบาทใส่ไข่นี่โอ้โห
นี่หลายๆหลายๆอืมโอ้ ย
บ่ใส่ผักชี
อืมอันนี้ไข่พุ่งเลยครับ
นี่นี่เนี่ยเขาบอกว่าที่กากหมูนี่สูตรเด็ดอ่ะขอบคุณที่ติดตามครับกินอ้วนตายครับผมสวัสดีครับ
เอ้ ร้อยแล้วครับ